สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาอัปเดตแปลงผักข้างบ้านค่ะ นี่ เพิ่งเปิดเพิ่งเบื่อบุ๋มนายบุ๋มเด้อพี่น้อง หน้าฝนหน้าหนาวบ่มีพืชมีผักบุ๋มก็จะอัปเดตนี่แหละค่ะ อัปเดตบักพริกหน้าหนาวปีนี้ ถามว่าทนหนาวบ่ค่ะ บักพริกมันก็ทนหนาวเป็นบางส่วนบางต้น ถ้าต้นใดแข็งแรงเนาะ ถ้าต้นใดบ่แข็งแรงอาจจะมีตายมั่ง เดี๋ยวบุ๋มพาไปเบิ่ง อันนี้ในแปลงนี่เริ่มสุกแล้วค่ะ ย้านตาย ย้านตายก็เริ่มสุกแดงเต็มต้นแล้ว บักพริกที่เฮาแก้อาการใบหยิกใบงอ แก้อาการจากพวกแมลงหวี่ขาว ไรขาว เขาทำลายตายยอดค่ะ ที่เฮาตัดแต่งกิ่งแล้วเขาก็แตกขึ้นมาใหม่นี่ ก็พอได้เก็บอยู่ค่ะ ดีกว่าถอนถิ่มก็ปลูกใหม่อยู่ บัดนี้ต้นนี่ค่ะ เบิ่ง ต้นนี้เป็นตากินกับส้มหมูแซ่บแท้ ใบก็จะบ่รอดแล้วล่ะค่ะ บ้านอื่นเมืองอื่น ถ้าเพิ่นเจอหน้าหนาวบ่รอดค่ะ นี่เห็นบ่ อาการไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วค่ะนี่ เดี๋ยวผมจะได้มาถอนออก ถอนออกเลย เอาไว้มันก็บ่เหลือบ่ยั่งดอก บ่เอาไว้ดอกค่ะ ไว้ถ้าปลูกใหม่ ซีซั่นต่อไปปลูกใหม่ให้ผลผลิตดีค่ะ ให้ผลผลิตดีกว่านี้ ทางนี้ผมบ่เอาไว้ดอก ผมจะมาถอนออกหมดเลยค่ะ นี่ในกระสอบ เรียงรายกันอยู่นี่ แปลงนี้ผมก็หว่านอันนี้ลง หว่านอันวอเตอร์เครสค่ะ ก็สิมี FC เพิ่นถามมาว่าวอเตอร์เครสกินจั่งใด วอเตอร์เครสนี่เป็นราชินีแห่งผักใบเขียวเลยค่ะพี่น้อง ก็จะเป็นพืชสมุนไพรพร้อมเนาะ กินสดก็ได้ กินสุกก็ดีค่ะ เอาไปลวกๆ ไปหาเบิ่งเด้อค่ะ วอเตอร์เครส บ่แม่นผักเป็ดน้ำเด้อ บ่แม่นผักเป็ดญี่ปุ่นเด้อค่ะ คนละแบบกัน คนละแบบ ผมเคยเฮ็ดคลิปไปหลายแล้วเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้จะพาย่างเลาะสวนค่ะ เลาะสวนมาแป๊บเดียวค่ะ เลาะสวนหลังฝนตก ฝนกับพุ้นน่ะ เห็นบ่ มืดมาละ มืดครึ้มมาละ ตกเบิดมื้อแน่นอนค่ะ อากาศก็หนาวเย็นอยู่ที่ 6 องศาค่ะมื้อนี้ วันนี้ 6 องศาทั้งวันเลยค่ะ เดี๋ยวไปพาเบิ่ง ไปเบิ่งบักพริกด่างของบุ๋ม ไปเบิ่งอาการบักพริกด่างเป็นจั่งใด หอมค่ะ หอมดอกอันนั้น บ่รู้ว่าดอกอิหยัง เขาชื่อดอกหยังก็บ่รู้ หอมหอม ช่วงนี้เขาออกดอก แต่ว่าเวลาลมโปรยลงมา กลีบดอกของเขาจะโรยลงมาทางนี้ โรยลงมาเต็มเลย เดี๋ยวเอาอันนี้ให้เบิ่งก่อน ก่อนไปเบิ่งบักพริกด่าง ที่เฮาปลูกอะค่ะ เฮาปลูกในกระถางนี่ เห็นบ่ ในกระถางดึกดำบรรพ์ ผมปลูกแซมๆ กันกับนี่ ผักมิ มิบูน่าค่ะ ในกระถาง จะเอากระถางถิ่มก็คือเสียดาย แม่นหยังนางฟ้า โอ้ย นางฟ้าอยากไปย่างแล้ว เบิ่งเบิ่ง เดี๋ยวแม่พาไป เบิ่ง หยับออกก่อน Move นี่ค่ะ ต้นบักพริกด่างบุ๋มที่บุ๋มว่าเอาไว้ถ้าเก็บเมล็ด เบิ่ง <laughs> สภาพ ตาอีโตนแท้ เดี๋ยวบุ๋มจะมาเก็บเอาเป็นบางหน่วยค่ะ เอาไปตาก ไปตากแดด มื้อใดมีแดดเดี๋ยวจะได้มาตาก แล้วจะลองเพาะเบิ่งว่าเขาจะด่างเหมือนต้นแม่บ่เนาะ ต้นนี้บ่รอดค่ะพี่น้องเบิ่ง บ่รอดเลย บักพริกด่างบุ๋มแห้งขอบคอ จนใบแห้ง ฝนก็มามืดครึ้ม อากาศมืดครึ้มมาแล้วค่ะ บรรยากาศน้ำฝน ผมกำลังปรึกษากับแฟนอยู่ค่ะ ว่าจะไปซื้อถังค่ะ เอาถังขนาดใหญ่เลย จะมาบรรจุน้ำฝนไว้ เสียดายค่ะ ลาวบอกอยู่ว่าจะเก็บแบบใด เบิ่งบุ๋มเสียดายน้ำฝน บุ๋มก็ได้เอาถังมาเก็บ เก็บน้ำทุกปีค่ะ เอากรองใส่ขวดไปแบบนี้ เอาไว้ถ้าเฮ็ดจุลินทรีย์ หรือว่าเอามารด เอาไว้รดค่ะ เอาไว้รดน้ำพืชน้ำผักช่วงหน้าแล้งเนาะ ช่วงหน้าร้อนค่ะ หน้าร้อนมันบ่มีฝนเด้ ฝนมันจะมักมาตกหน้าหนาว <laughs> คลิปนี้บุ๋มมาส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ค่ะพี่น้อง เบิ่งต้นนี้แน่ ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ